ดีใจ
เยอะแยะ
ดีใจที่เพิ่นยังบ่ถิ่มบ่ป๋าเฮา
แม่
เพิ่นยังมาเล่นนำเฮารถโตมาเล่นนำเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
ทั้งๆที่เพิ่นสูงขึ้นกว่าเฮาพี่น้องเอ้ย
น่ารัก
เพิ่นได้มีโอกาสไปอยู่เมืองนอก เมืองหน้า เพิ่นก็ยังมาเล่นนำเฮาพี่น้อง
แม่นค่ะ
เป็นบุญวาสนาของเฮาพี่น้อง เฮาก็จะรักษาความดีความฮักนี้ตลอดไปเนาะแม่เนาะ
ระยะตลอดเวลา 4 ปีเด้อพี่น้อง
ใช่ เราบอกไอ้เด้ลุงกีวี
อีก 2 ปีเจอกัน
อีก 2 ปีเจอกันมันยกมือ เราสิมาทุก 2 ปีเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาสำรวจเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแล้วดีใจนำนะ ความรู้สึกของเราลุงกีวีนะแต่ว่าเป็นไทยว่าไรนะให้พี่ฝนอธิบายให้ฟัง บอกให้ฟังว่า เราภูมิใจว่าเฮ็ด YouTube มาได้เฮียนได้ซาน น้ำพักน้ำแรง
แม่
นั่นแหละลุงกีวีเราภูมิใจว่า
เราภูมิใจ
จากเราไปเห็นอยู่กับ
กระท่อมน้อย
แม่นเติบโตมาได้เนี่ยเราดีใจนำอีหลีลุงกีวีพี่ฝนแปลให้ฟังอะนะภาษาเยอรมันนะแม่เนาะ
เพิ่นบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงเก่งเพิ่นย่องมันหลายได้อเพิ่งเมื่อคืนเนี่ยว่ามันละคืนหลาย เธอเก่งมากเธอแบบ 99%นะเพิ่นว่าได้ เออ 99%ว่าเพิ่นว่า 100%โอ้ย 50%ว่ะไม่ 99 แล้วกันเพิ่นว่าได้ 99%เป็นผู้หญิงที่อดทนขยันเพิ่นว่านะลุงกีวีแล้วว่าแล้วพี่ฝนเพิ่นนั่นบรรยายให้ฟัง มันก็ดีใจนะพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็อันฉันอยากดูบ้านดูห้องของเธอเพิ่นว่ากะพาเพิ่นเข้าไปเบิ่งห้องนอนห้องน้ำเพิ่นว่าเพิ่นชอบสวยเพิ่นย่องหลายว่าสวยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นย่องหลายเสียอย่างเดียวเนาะบ่มีครัวเราอะนะ เราว่าคอยเป็นคอยไปเก็บเอาเลยจังเฮ็ดเราว่านะลุงกีวีเราบอกอะ
แล้วก็โล่งรถเพิ่นว่าแล้ว
แม่น
เอาจังมีเราว่า
คอยเป็นคอยไปเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็เก่งแล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณพี่ฝน
ครับ
ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณ FC ทุกคน